นะครับของหนูๆน้องๆนะครับจากโรงเรียนอนุบาลอัชรา ภายใต้การดูแลของท่านรองผู้อำนวยการท่านรองอัครเดชอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับอาจารย์นิวอาจารย์สุดารัตน์ครับผม
ยายถ่ายรูปไหมเดี๋ยวก็ยายทวดอ่ะ
บรรยากาศ
หนึ่งสองสาม
ที่วัดชัยมงคลครับผม
หนึ่งสองสาม
บรรยากาศอย่างสวยอย่างงามพี่น้องเนาะเนี่ยพี่ๆน้องมาตักบาตร ตักสารข้าวสารอาหารแห้งกันเนี่ยพี่น้องมาดูเด้อเนี่ย
มาเด้อมองก่อนมองก่อน
พามาชมบรรยากาศตักบาตรเทโว ครอบครัวสุวรรณปักเนี่ยมาเนี่ยครอบครัวสุวรรณปักก็มาเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ติดดาวเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ได้ติดดาวแล้วเนี่ย